วันนี้มาตัดผมนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า วันนี้มาร้าน SARUTEE นะครับ SARUTEE Pattaya นะครับ แล้วเดี๋ยวตัดผมแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่มาอยู่กับช่องยูทูบเบอร์ใหญ่มากนะครับ นี่กำลังเดินทางขึ้นหลักล้านแล้วนะครับ
โอ้โห ไม่ขนาดนั้นหรอก ก็ยังไงแล้วแต่อย่าลืมติดตามนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เฮียหนับนะฮะ
โอ้โห
กด subscribe นะครับ
กดให้พี่เต้เยอะๆนะครับขอล้านหนึ่งก่อนครับ
กดไลค์กดแชร์
ปีนี้ของ
โอเค
ช่อง SARUTEE นะครับพี่เต้นะครับ เต้พัทยาครับผม
อย่าลืมนะครับ กด subscribe เฮียหนับด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่รู้ว่าก็ช่างดีไซน์ สั้นๆก็ได้ครับ เราต้องเอาอันนี้ออก
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอาอะไรครับช่างถามพี่เต้
เดี๋ยว เอาทรงในอะไรดีเฮียหนับ
อะไรก็ได้ครับผมง่าย
เอาทรงนั่นนี่
พี่เต้ดีไซน์
จิกนะจิก
โอ้
เห็นไหมเป็นไงเห็นไหม เดี๋ยวครับเห็นไหมครับทรงผมครับสุดยอดเลยครับดูหลังนะครับดูหลังนะครับโอ้ยังเท่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็เรียกทรงอะไรครับช่าง ตามใจตามใจช่างโอ้โห
ตามใจช่าง
ตามใจช่างครับก็จะชอบนะครับอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้เฮียหนับด้วยนะครับตอนนี้เฮียหนับอยู่ที่พัทยาครับผม
ซาลูเต้ครับพัทยาใช้เครื่องหนึ่งครับ
มาตัดผมที่ร้านผมนะครับก็ขอบคุณเฮียหนับนะที่มาอุดหนุนแล้วก็เอาทุเรียนมาฝากนะครับเอาข้าวมันไก่มา10 กล่องนะฮะคือจริงๆแล้ว ไม่ค่อยมีใครอยากกินนะแต่ว่าอยากอุดหนุนใช่ไหมครับอยากอุดหนุนคนที่เขาขายของนะ
คือให้ตังค์แกอย่างเดียวแกไม่ยอมนะ
ใช่
ป้าแก
ป้าเขา
เดี๋ยวแกไม่ได้ดูยูทูบผมเลยนะ
ไปลืมครับแฟนคลับทุกคนนะเต้พัทยาก็อย่าลืมครับเป็นกำลังใจให้เฮียหนับคนนี้นะครับเป็นคนดีของสังคมนะครับคนดีๆนี่ต้องยกยอนะ
ไม่
ไม่ดีดีเยอะเยอะ ต้องดีครับต้องดีเราเกิดมาครั้งหนึ่งครับเราต้องทำดีที่สุดครับเพราะเราเสียชาติเกิดนะถ้าเกิดมาแล้วทำไม่ดีนะ
ไม่ใช่แต่ข้าวมันไก่ป้าเขาอร่อยมาก
อร่อยนะ
นี่ยังว่าจะไปสอนแกทำข้าวมันไก่
อ๋อถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะที่มาพัทยานะฮะไว้มาตัดผมที่ร้าน SARUTEE Barber อยู่ตรงซอยชัยพฤกษ์นะฮะอยู่ซอยพฤกษ์1อยู่กับติดสี่แยกไฟแดงครับแล้วก็ไปอุดหนุนร้านข้าวมันไก่นะโลโซตรงซอยอะไรนะ
โลโซ ข้าวมันไก่โลโซ พัทยาสาย3ครับพัทยาสาย 3
พัทยาสาย 3 นะฮะเป็นกับข้าวที่อร่อยมากนะฮะแกทำอร่อยผมได้ลองชิมนะถือว่าผ่านนะครับโอเคครับชอบคลิปนี้
เดี๋ยวว่างๆต้องชวนพี่เต้ไปร้านป้าแกไปร้านป้ากัน
ดูเฮียหนับด้วย เดี๋ยวผมตั้งกล้องให้ดูเฮียหนับนะครับว่า
ได้
ตัดผมแล้วเป็นไงนะเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์นะ
follow ด้วยครับ กรุงเทพ แต่ว่ามีอพาร์ตเมนต์อยู่ที่พัทยา บางทีก็มาขายผลไม้
อยากกินปีแล้ว
<laughs>
นี่เลิกไหม คือตรงนี้ คือตรงนี้ มันยาวที่มันจะแบบมันกลางก็มันยาวให้มันเจ็บนะมันจะดูแบบ ใช่ดูแบบเรา ใช้เป็นยาวปุ๊บไปดูแบบว่ามันยาว นะ แล้วตรงนี้เราไม่ต้อง คนปกติ โอ้ รอเลย คนละคนเลยโหเดี๋ยวนะ ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวสวัสดีท่านอัยการครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เขาไลฟ์สดปะเนี่ยไม่ได้ไลฟ์นะบันทึกไว้ใช่ไหม
ไม่สนนะ นะฮะ
เดี๋ยวเขาลงไม่ได้เขาต้องไปตัดเสียงอยู่ดีอ่ะมีเพลง
เนี่ยฮะดูก่อนครับดูก่อนครับ มาร้านผมไม่ผิดหวังครับเห็นไหมครับดูการเปลี่ยนแปลงของเฮียหนับนะเห็นไหมครับ ณเดชน์กันณเดชน์นะครับ
โอ้โหณเดชน์เลยนะ
เจอณโดดไปครับ
อัปเดตเข้าบริการเท่าไหร่วะ
100 เดียวครับ ขอบคุณนะครับ
เรียบร้อยครับทรงใหม่นะครับสวยมากเอ้ยหล่อมากครับ
ออกครับ
Good or not?
Good,
Good, very good.
very good.
Yeah, Salute is very best.
The best,
Yeah.
the best job.
Thank you, Mister.
Welcome.
<laughs>
Welcome.
Okay, thank you.
This is guy from where you come from?
Germany.
Germany.
German,
He come to cut hair for my barber shop, right?
Thailand.
Yeah,
Yeah.
So how long you stay here?
right. About October.
October.
So now you can fly go back to Germany, right?
Right, right.
So what do you think about Thailand? I feel like you can live here easy.
Yes, I like it. It's easy than more than Europe, and I think it's safer for Thailand than in Europe.
Save more. Yeah, save more. You think like that?
Yeah.
My brother, my brother.
His brother. His brother.
Yeah.
So
Put like different. <laughs>
yeah, thank you very much, guys. Come here.
Welcome.
I see you next time.
See you next
Yeah.
Yeah.
time. Thank you very much.
Thank you much, sir.
Okay, see you.
So say bye bye everyone.
Bye bye.
Bye bye. See you next time, guys.
See you next time. Bye bye.